สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับช่วงของเช้าวันพรุ่งนี้นี้ NBA ก็จะมีการแข่งกันในรอบชิงชนะเลิศเป็นเกมที่ 5 นะครับเวลาเดิมครับ 7:30 น.ครับเป็นเกมระหว่างไมอามี่ฮีทที่จะต้องไปเยือนทางเดนเวอร์นักเก็ตส์บ้างฮีทนี่สู้แต้มต่อที่ผ่านมาชนะ 45 แพ้ 58 ออกเจ้า 3 หนเฉพาะเพลย์ออฟนี่ชนะ 15 แพ้ 9 นะครับโดยเมื่อวันซืนนั้นก็โดนเดนเวอร์นักเก็ตส์เล่นงานคาบ้านไป 95-108 ก็เจ๊งแต้มที่บวก3นะครับแล้วก็ตามหลังซีรีส์1-3แล้วครับจิมมี่บัตเลอร์ตัวดังของทีมเนี่ยก็ยังเร่งไม่ขึ้นนะยังสกอร์ปานกลางอยู่ที่ 25 แบม อเดบาโยก็ทำไป 20 กับ 11 rebound คาลอรี่นะครับอีก 13 2 ตัวที่น่าผิดหวังนี่คือเกฟวินเซนต์กับแม็กซ์รูทนะครับเพราะว่าชูตรวมกัน 10 ลูกลงแค่ครั้งเดียวระยะ 3 เนี่ยไม่ลงเลยทั้ง 7 ครั้ง พวกเขานี่แพ้นักเก็ตมา 12 จาก 14 เกมที่เจอกันแล้วนะครับ ไมอามี่เนี่ยทำท่าว่าจะดีในเกมที่แล้วนะลากให้เกมช้านำ 21-20 แล้วก็การ rebound ทั้งเกมเนี่ยก็ทำได้ดีกว่า 37-34 ครั้ง แต่ท้ายที่สุดก็ไม่รอดแล้วครับแล้วนอกจากนี้ไทเลอร์ฮีโร่ก็ยังจะเล่นในเกมที่ 5 ไม่ได้อีกเช่นเคยนะครับ แนวโน้มทีมนั้นกินแต้มนอกบ้านมา 7 จาก 10 นัดแล้วกินแต้มรวมเนี่ยก็ยังดีอยู่ 13 จาก 19 ครั้งที่ผ่านมาแล้วเวลาสู้กับคู่แข่งที่ชนะเกิน 60% อย่างเดนเวอร์เนี่ย 64.6% ก็กินแต้มสายได้ 12 จาก 18 หนนะครับสกอร์รวมมันจะออกต่ำ 7 จาก 8 เกมที่พวกเขาแข่งนะครับ ส่วนเดนเวอร์นักเก็ตส์สู้แต้มต่อในฤดูกาลนี้ชนะ 56 แพ้ 44 ออกเจ้าหน 1 โดยเฉพาะเพลย์ออฟในสู้แต้มต่อชนะ 12 แพ้ 7 นะครับสองพระรองของทีมนั้นเล่นดีในนัดที่แล้วครับอารอนกอร์ดอน 27 คะแนนบรูซบราวน์อีก 21 ส่วนนิโคลาโยกิชมีปัญหาเรื่องการฟาวล์ขึ้นแท่นนะครับก็สกอร์ไป 23 แล้วจามาล เมอร์รี่นี่กลายเป็นตัวที่ฟอร์มตกนะครับเพราะว่าชูต 17 ลงแค่ 5 ลูก แต่เขาก็ยังอุตส่าห์ได้ 15 คะแนนแล้วก็อีก 12 แอสซิสต์เลย เดนเวอร์นั้นมาเริ่มเร่งเกมในช่วงควอเตอร์ที่ 2 นะครับพักครึ่งนำ 55-51 แล้วก็จบควอเตอร์ที่ 3 นั้นนำไป 13 แต้ม ในประวัติศาสตร์ NBA ครับทีมที่ทิ้งขาด 3-1 เนี่ยจะกลายเป็นแชมป์ 35 จาก 36 สมัย ครั้งเดียวที่เกิดการ comeback คือ Cavaliers เมื่อปี 2016 นะครับที่ทำใส่ Warriors ได้ มาถึงแนวโน้มครับ นักเก็ตนี่กินแต้มในบ้านมา 7 จาก 10 ครั้ง แล้วก็กินแต้มโดยรวมมา 7 จาก 9 หนที่ผ่านมา เวลาพวกเขาชนะอย่างต่ำ 10 แต้มนะครับแล้วลงแข่งนัดต่อมาเนี่ยก็จะกินแต้มได้อีก 6 จาก 8 หน สกอร์รวมของทีมนั้นจะออกต่ำ 4 จาก 5 นัดนะครับคู่นี้ในรอบชิง 4 เกมเนี่ยสกอร์รวมออกต่ำไป 3 นะครับ แล้วฮีทมาเจ๊งในเดนเวอร์ 4 จาก 5 นัดแล้วก็เจ๊งแต้ม โดยรวมเนี่ย 28 จาก 38 เกมที่เจอกันเลยครับ ความเห็นนะครับ ในช่วง 10 ปีหลังสุดเนี่ย เวลาทีมที่นำ 3-1 ในการชิงคอนเฟอเรนซ์หรือว่าชิง NBA นะครับ แล้วมาเป็นต่อเกมที่ 5 เนี่ย ทั้งผลแข่งจริง แล้วก็การสู้แต้มต่อมันจะออกมาที่ชนะ 6 แพ้ 4 อีกแนวโน้มหนึ่งครับ เวลาที่เจ้าบ้านนำ 3-1 แล้วเป็นต่อเกม 5 เนี่ย คือจะมาเร่งเครื่องใน quarter ที่ 2 ได้ดีนะ แล้วก็นำตอนพักครึ่งได้ 9 จาก 15 เกม แต่เวลาฮีทในหลังพิงฝาแพ้จบเห่เนี่ยตั้งแต่ปี 2019 เนี่ย ผลจริงแล้วก็สู้แต้มต่อมาชนะ 3 แพ้ 3 นะครับ บัตเลอร์เนี่ยจะเร่งระดับขึ้นมาเป็นเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 28.1 คะแนนในเกมแบบนี้ครับ แน่นอนว่าหลายคนอาจจะมองว่าฮีทฟลุกนะไอเกมที่2เนี่ยที่ยิงระยะ 3 ลงไป 49% ก็เลยชนะได้ ผลแข่งก็คงต้องบอกแล้วครับว่าระยะ 3 ของไมอามี่นั้นมีผลเหมือนกัน แต่จะบอกว่าฟลุกนะคงไม่ได้ เพราะว่าในช่วงของ 18 เกมหลังเนี่ยระยะ 3 ของทีมเนี่ยมันอยู่หลักที่ 33% เนี่ยมันเกินกว่านั้น 9 แล้วก็ต่ำกว่านั้น 9 นะครับ ก็เชื่อว่าตัวประกอบของทางไมอามี่พวกเกฟวินเซนต์แม็กซ์รูทเนี่ยไม่น่าจะห่วยเหมือน 2 เกมที่ผ่านนะ มันมีโควต้าแล้วครับที่จะพลิกได้ แล้ว เพลย์ออฟที่ผ่านมาเวลาบอลให้เป็นรองอย่างน้อย 7.5 คะแนนนะไมอามี่นั้นพลิกชนะได้ถึง 7 หนด้วยนะครับ เช้านี้พวกเขามีแต้มอยู่ 9 แต้มในมือ ซื้อสปิริตอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่าทางไมอามี่ฮีทจะสู้ไม่ให้แพ้ขาดสำหรับศึกอาจจะเป็นเกมสุดท้ายของพวกเขาในฤดูกาลนี้นะครับ นั่นคือความคิดเห็นสำหรับรอบชิง NBA สำหรับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ